มาแล้วตัวแรก
ได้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 
<laughs>
ตัวแรกได้แล้วละ
มานมานมานมา
ตัวแรกแหงมาพี่น้อง
ข้างหน้าอีกสักหน่อยตั้งขึ้นมาถ้ามันจะไปทำเก็บไว้มั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้องเขามาหม่องมือว่านนะครับแต่ว่าน้ำมันลดลงแล้วพี่น้อง ถามพวกป่าเพิ่นก็
ลืมคิด
บ่ค่อยติดครับมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเป็นจั่งใดหาปลามันขึ้นช่วงจังหวะมาพอดีครับผม
ผมโคตรอ่อยก็จะมีขึ้นมาเป็น
เอาไปแล้ว
โดดไปหมดแล้วโดดไปหมดแล้ว
<laughs>
ยังมันทุกตัว
เหลือตัวนึงป้า
มันโดดทั้งหน้าเรา
<laughs>
ตัวเล็กไม่มีโดดแล้วก็วันเนี้ยมีแต่ใต้ไปเลย
อ่า
ได้ปลาสักโลสองโลนั่นแหละวันนี้ปลาไม่วิ่งไม่เดินเลย เมื่อวานดูไปลอย50 โล
โอ้โห
โอ้โห
พี่น้อง
ตอนนั้นน่ะเข้าโยเนี่ย
ตั้งไว้ยังดีนั่นจะห่างยาก
โอ้ไปแก้ว
โดดแล้วเอาให้ทัน
โอ้ไปแก้ว
อ้าว
เอาทัน
หมด
เอาออกไปน่ะ
ออก
ไม่เหลือสักตัวป้า
แห้งขึ้นมันดังกบกับกบกับอยู่
เอาเทปมาเพราะว่า
เชือกเหรอ
เอา
บอก
ได้
โดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโอ้ย
โอ้
จะเวีย ปลาตรงนั้นน่ะมันสูงดีนะ เพราะตามมันอยู่ข้างปลามันดี ของมันกลัวห่างพัง
เบิร์กรุ่นซอยพี่น้องไง
อย่า
บน ไอ้ไหมใสหลาง
เอาโดดแล้ว เอาได้สองตัวแล้วเฉย
เห็นก็ขาตะวีขายอตะวีไหลไหล โดดโอ้ยโดดจริงๆโดดจากกลางยอเลย
โดดแล้ว <laughs> โอ้ยไปเลย โอ้ยเหลือสองตัว
มันยังสองตัวโตไปไปแล้ว โดดกลางยอจ้วงเลย
ตัวเบลเลอร์เลยอะ
เดี๋ยวฟังคำสั่งจริงบอกเอ้าโดด
<laughs> โดดไปเลย
รู้หยอไปแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วนะเงียบไง
อ้าว เงียบปะ
สี่ตัวห้าตัวนู้น
แม่ยกเนิบไม่โด่งนะดีแล้ว
เอานาทิพย์โชว์มั่ง
ขึ้นเลยนะ
เอาขึ้นเลย นั่นมาแล้ว
ตัวโตไปเลย
ออกไปไงน่ะ
<laughs> โอ้ยหลายตัวอยู่เนี่ยล่ะ
ไอ้ตัวบนลงมาแล้ว
ตัวโตไปเลย
เอาตะวีเอาไม่เอาน่ะ เด็กๆเอามาไว้
เราก็ว่าจะเนิบอ๋อยมันสักหน่อยอ่ะ
ที่ไหนได้ มันไม่เนิบให้ไหม ฝั่งนี้อย่าน้อยหน้านะเอาให้โดด
อย่าน้อยหน้านะเงียบเหมือนกันเอง ไม่มี ไม่ดุ้งไม่ดัง
นั่นดีตัวหนึ่ง หัวเสียบด้วย
หลับเหลาหรืออะไรน่ะ พี่หนิงนี่ตัดสินใจจะเอาดีไม่เอาเนี่ย
เอาไปก่อน
เขย่าเราหลวงเลยเลยเนี่ย เก็ตถี
<laughs>
มัดไว้มัดไว้ไปแล้วไปแล้วยังติดหูติดหู
โดดอีกแล้ว โดดไป ดีได้ยังอยู่
หน้าปอมันกินข้าวอิ่มแล้วอ่ะมันมาแล้ว
จะหลงก็จะหลวง
มันกินข้าวแท่งอิ่มแล้ว
ทางนู้นเป็นไงมั่งเงียบกิ๊บเลยไง
เห็นไหมหรอ คนนี้ก็ยกเร็วจริง
ได้อะ เดี๋ยวไปทันป่า
หนีติดมันแบบว่าหนีเขา
นั่นน่ะมาอีกแล้วขนาดยกเร็วแล้วนะ <laughs> ยกเร็วยังติดอยู่เนี่ย
ตะวีไปไงอะแงบกิ๊บไปแล้ว
ตาตะวีมันติดไม่ติดไม่ได้แง่ดูว่าเนี่ย
แล้วไปเห็นหยอหวางหนิงอะ
คงใส่จะไม่ติด
อะไรนะ
มันตกใจไปกดไง ไอ้กดเด่นอยู่
ทะลุหยอไปแล้วไปปลดมันออกจ้ะ มันดิ้น
โดดแล้วทะลุไปหมด
ทะลุไปแล้ว
ตัว
เหลืออยู่สองตัว
เล็ก
โอ้ฝั่งนู้นยกเร็วมากนั่นน่ะโดดแล้วหนึ่งสองสาม
ไป ไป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  ไป
บอกให้มันไปมันก็ไปเอง
โอ้โหมันนักเกอ
หางเหงือกไปแล้ว
โอ้ยฝั่งนู้นได้เป็นห้าหกเลย
หวาเว้ย
<laughs>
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 เป็นซิปไปแล้วนี่
โอ้ยฝั่งนู้นคือกินขาดใช่ป่ะ
อ้าวตายตัวเนี้ย
ออกไปกี่ตัวไม่รู้นะเกี้ย
ตกไปสองหรือสามนี่ละ
โอ้เออตัวน้อยเริ่มแตกแล้ว
นั่นน่ะ
นั่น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  ตัวโตยุ่งหมา
โอ้หลายตัวอยู่
เออมันมามิบมับมิบมับน่ะ
มางี้มันก็ได้
อย่าไปทางนู้นน้อยไง
<laughs> แบ่งกันไป
เอาโดดไปแล้วหนึ่ง
โดด มันชอบโดดตรงนั้น
เหลือไหม หมด
หมด ไม่มี
ทางนู้นเป็นยังไง ไม่ติดก็จอดไว้ก่อน
ไป
แล้ว
โดดไปแล้วโอ้ยตัวโตโอ้ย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 
ไปแล้ว ไปแล้วเอาไปแล้ว
โอ้ นี่
<laughs>
โตโตโต
ห้าตัวคนเนี้ย
มาแล้วนะตาวี
<laughs>
มึงให้กูแค่ตัวเล็กๆเองไก
นั่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโดนแล้ว
มามึงให้กูก็ที่ออกหยอฮึมฮึมมา
ไม่เอาเรือ
เหลือตัวหนึ่ง ต้องรุ่นนี้เนาะ
อืม
งามงามเลยรุ่นนี้
โอ้ไปเป็นพวงเลย
มาโดดนี่อุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นู่นฝั่งนู้นมา
โอ้ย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 
โอ้ยฝั่งนี้กระโดดฝั่งนี้กระโดด
สองตัว มึงให้กูน้อยจริงอะสามตัว
นู่นฝั่งนู้นไป10
ตัวที่สามเนี่ยจะได้ไหม
แม่ ของมึงมันโดนตาโตงับ
เออคุณ
บึ้มไปแล้วว่ะ
โอ้ย
โดนสกัดดาวรุ่งมาแล้ว
อืม
คืนหึ่มเลยอะ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา มันไปตามพวกมันเดี๋ยวมา
แม่พวงนี้ได้หมดเลยเด้อ
เงียบไปแกะยอไม่ดึงไม่ดังเลยอะ
นี่มา
ขอตาไปแล้วเหลือตัวเดียว
<laughs>
โอ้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 ยมันจะออกผม
เอา มาทางนี้โชว์หน่อยโดด
โดด มีตัวน้อยโดด
นี่ไง
ตัวนึงนั่นแหละ
แต่ทั้งนนเขายกกันดุ๊บบับดุ๊บบับเขาตีกันบางนู้นทางหอน
ถอยมันโดดอ่ะ
เอ้าโดดไปแล้วหนึ่ง
ตัวเล็ก
เงียบ
เนี่ย
เหลือแต่ตัวเล็กโดดนะยังเหลืออยู่สองตัว
สองตัว สามตัว
เออสาม
ไอ้ตัวขารู้จะได้ไหมฮะ
โอ้โอ้นู่นนู่นนู่นบ้านนู้นลงมานู้น
ไปบ้านนู้นเยอะเจ๊งหมางี้มั่ง หมางี้มั่ง
เพราะมันต้นทากระโดดลุยกระตุก
ตรงนี้ก็มีนะเปีย
เขาบอกให้ก็ลั่นจริงเลยเปนั่นนะเรา
เดี๋ยวสิมันต้องใช้ไม้อัน
ก็
บ้านนู้นเริ่มโดดแล้ว
ใครมาเขาก็ติใครมาเขาก็ติเอ้ามึง
เอ้าไปแล้ว
ไป ป่ามันอยู่ข้างงูนน่ะ
มา
หน้าป่ามันอยู่ปลาย
เนาะ เราหวัง
ยอพอดี
ป่าอยู่ป่าหยอไหนหนู
ไม่ถึง อ้าวไปแค่โดดตรงนี้แกวะ
อ้าน่ะ
แต่ว่าป่าพูดมากกะเอา ป่าอยู่ป่าหยอ ที่พูดว่าเนี่ยอยากให้มันได้ โอ้ยไม่ยอเนี่ยวิ่งไปสนดิวเองนะ
อ้นน่ะ โอ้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 
มางี้มั้งป่ามันไม่มาทางนี้อ่ะก็วันเนี้ย ไม่มาหรอกไม่มาหรอก
อ้าวไม่มาได้ไง
ป่าไม่มาเนาะป่ากระแตป่ากระแต
ไม่มาหรอก
ไม่มาเลยนี่
ไม่มาเลย
หมาตะหักที่ติดเนี่ย เบอร์มันเคยว่าเลยที่ติดน่ะหมาไง
เออที่ติดน่ะหมาไง
ไม่ใช่ปลาใช่ไหม
อ้าป่ามันไปบ่อยเด้อจะบอกให้ ไปโดดเลย มัน
เดิมว่าป่วยงั้นมากันเนาะ
ใช่ แข็งแรงแล้วเดินไปไหนมาไหนได้แล้ว นี่โดดแล้วหนึ่งหายเงียบ
น่าจะหลอตา แล้วรถที่คันแดงใครใช้ได้อะ
เกิดใครจะใช้ก็มาเอาเติมน้ำมันเอา
ของพี่เชียนอะ
อืม ตรงป่าไม่มีอะตรง
เงียบ
เงียบ
นั้นนั่น
เออมาในความเงียบ
เน้น <laughs> มา
ติดมั้ยน่ะหนูยกเวลานี่ติดเนาะ
ไปติดอ่ะ
นานเลยตัวเนาะ
ใช่ นานๆก็มา
ทุกวันมาติดดีนะ
แก นี่หนูหมานี่เองไม่เอาเหลืองเลยล่ะ
หนูแสดงว่าหนูก็เพิ่งมาวันนี้
หมาวาน
ให้วันติดนะ
เมื่อวานมา
ติดนะ